สวัสดีครับ เราอยู่กับ War C Server ที่มีชื่อว่า NAMTHIPZ นะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องให้ดูสำหรับโปรโมชั่นใหม่เองนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นใหม่มีอะไรบ้างเลยครับ นี่ครับดูนี่เลย นี่นะครับผมของในกล่องนะครับผมก็จะมี drop ตั้งแต่ S บวก เอส เอส นะครับผม สาม S แล้วก็ เอส อาร์ นะครับผม อืมแล้วก็ดูโปรโมชั่นไหม โปรโมชั่นนี่เลยครับผมโปรโมชั่นนี่นะครับผมดูเอาเองนะครับผมส่วนอัปเดต วี ไอ พี สิบ มาใหม่นะครับผม ส่วนใครอ่ารอรอสะสมนะหมายถึงว่าเติมพันห้าแบบสะสมอะไรพวกนี้นะมาแน่นอนนะครับผมอาจจะประมาณ สี่ห้า วันนะครับผม มันถึงจะมีสะสมให้นะครับผม อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องนะครับผมไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง อันนี้กล่องห้าสิบก็จะเป็นแบบของแบบ เอส เอส เงี้ย เอส เอส นะใหญ่สุด สาม เอส แต่ สาม เอส ไม่น่ามีออกนะใหญ่สุดก็จะเป็น เอส เอส อ่ะ เออแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับ เอส เอส อาร์ เก่านะครับผม เอส เอส อาร์ เก่าซึ่งราคามันก็ ยังดีอยู่นะครับผมมันดีกว่า เอส เอส ใหม่อ่ะไอ เอส เอส อาร์ เก่าอะนะครับ อ่ะก็เปิดเปิดเรียวๆเลยนะเรียวๆเลย ดูของเอาดูของตามนี้เอานะมาดู ก็มี S บวกกับ เอส นะเราเราไม่สนใจนะเราจะสนใจกล่องนี้มากกว่า ผมจะเปิดให้ดูสักอีกยี่สิบกล่องก็พอแล้วแล้วผมก็จะเปิด กล่องนี้ให้ดูนะอ่ะดูเอาแล้วกัน เอา นี่พอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแบบของใหญ่กันดีกว่า อืม ไป อันนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมเติมไปเท่าไหร่ให้คุณดูเซต เอส อาร์ เอาเลยนั่นดูเซต เอส อาร์ เอาแล้วกันเนาะ มา เปิดโอ้ตัว สาม S ตัว สาม เอส ออก นี่ปืน สาม เอส เฮ้ยครบเซตเลยวะ เฮ้ยหัว สาม เอส นี่ตัว เอส อาร์ ออก ตัวหัว สาม เอส ตัว สาม เอส หัว เอส อาร์ ปืน สาม เอส นะ หัว เอส อาร์ เฮ้ยทำไมมีแต่ สาม เอส วะ ไม่ เอส อาร์ ไม่ออกเลยอ่ะโอ้ เอส อาร์ ไม่ออกเลยอะไรวะ โอ้ เอส อาร์ ไม่ออกเลยวะ โอ้ย เอส อาร์ ไม่ออกเลยเว้ย เอส อาร์ ไม่ออกเลยนะคนดู เอส อาร์ ไม่ค่อยออกเลยนะครับผม ใครอยากซื้อของทักเพจได้นะครับผมที่เฟซผมเลยนะครับผมผมมีของขายแน่นอนนะฮะ เอส อาร์ ไม่ออกเลยนะคนดู มีแต่ สาม เอส นะครับผมอ๋อมีแบบมีแต่ตัวนะหัวไม่ออกเอ้ยมีหัวแล้วพอพูดถึงหัวมาปืนมาหน่อยดิหนึ่งสองสามปืนหนึ่งปืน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 ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้ย ไม่ออกเลยนะคนดูเหมือน เหมือนจะเน้นไปทาง สาม เอส มากกว่านะสำหรับกล่อง สามร้อย นะครับผมเติมพันหนึ่งจะได้ทั้งหมดแปดกล่องนะครับผม เฮ้ยปืนได้นาออกแล้วว่าได้ครบเซตแล้วว่า ได้ครบเซตเลยแล้วว่าอุ้ยมาสรุปเลยนะครับผมผมเปิดประมาณห้าสิบกล่องนะครับผมได้ เอส อาร์ มาเซตเดียวนะครับผมแล้วก็มีมีมีตัวเกินมาตัวหนึ่งนะก็คือเซตเดียวกับตัวเกินนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น สาม เอส ล้วนนั่นเองครับผม หากใครสนใจของนะครับผม สำหรับโปรโมชั่นใหม่ NAMTHIPZ นะครับผมก็ติดต่อมาได้ที่เฟซผมเลยนะครับผมเฟซ นี่นะครับผมดูเอาแล้วกันนะครับ เฟซนี้นะครับผมใครสนใจติดต่อซื้อขาย ของกลางหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับผมติดต่อมาเลยทักแชทมาบัตรสั่งทำก็มีนะครับผมหรือว่าจะเป็นคิตตันหรือว่าจะเป็น วี ไอ พี หรือว่าจะเป็นบัตรตัวละครผมมีขายหมดเลยนะครับผมเอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย